เฝ้าระวังแบคทีเรียกินเนื้อ เสี่ยงติดเชื้อทำให้ตายได้ แบคทีเรียปนเปื้อนที่ชื่อว่า Vibrio vulnificus หรือชื่อภาษาไทยคือ แบคทีเรียกินเนื้อ เป็นแบคทีเรียในทะเล สามารถแพร่เชื้อไปสู่ ผู้ที่บริโภคหอยดิบหรือไม่สุก ผู้ที่ว่ายน้ำขณะมีแผลเปิด อาการของโรคมักเกิดภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คลื่นไส้อาเจียน มีไข้สูง หนาวสั่น เวียนหัว ผิวหนังแดงหรือผื่น อัตราการเต้นของหัวใจเร็ว หากได้รับเชื้อในปริมาณมาก อาจทำให้ช็อก และมีแผลผุพอง ผิวหนังเน่าเปื่อยที่กัดกินเนื้อเยื่อของร่างกาย อันตรายถึงชีวิต พบได้ไม่บ่อยนัก มีเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย รายต่อปี ตามรายงานของสาธารณสุขสหรัฐอเมริกา คำแนะนำเพื่อลดความเสี่ยงติดเชื้อ ไม่ว่ายน้ำหรือดำน้ำในน้ำทะเลหรือน้ำเค็มที่ขุ่นหรือมีสีผิดปกติ หลีกเลี่ยงกินหอยนางรม กุ้ง หอยแมลงภู่ และปลาที่ดิบ ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังสัมผัสอาหารทะเล ปรุงอาหารทะเลให้สุกทั่วถึง จนอุณหภูมิภายในอยู่ที่ เจ็ดสิบ องศาเซลเซียส